พระศาสดาแสดงไว้ให้ใกล้เข้ามาอีก โลกคืออารมณ์ แต่ถ้าพูดถึงโลก เราจะเข้าใจโลกกลมๆ We are the world โลกใบนี้ แต่โลกทางธรรมของพระศาสดาที่ทรงแสดงนั่นคือโลกทางตาที่เราเห็นรูป โลกทางหูที่ได้ยินเสียง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือโลกของตัวเรา โลกของผู้ปฏิบัติธรรม จงอย่าหลงโลกอันนี้ คืออย่าหลงในสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน ละเอียดสุดสิ่งที่ตัวเองคิดขึ้นมา แม้แต่ในห้วงสมาธิกิเลสในสมาธิก็ละเอียดยิ่งนัก ที่นักปฏิบัติธรรมพลาดก็ตรงนี้แหละ อาคิดว่าใช่ในละเอียด แต่กิเลสมันก็ละเอียดเหมือนกัน เพราะสมาธินั้นยังเป็นฌาน ยังไม่ใช่ญาณ ถ้าญาณจะไม่ผิดพลาด ดังนั้นเมื่อโลกคืออารมณ์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ใช่โลกกลมๆ แล้วเราจะทำอย่างไรกับโลกใบนี้ โลกหกทางนี้ โลกหกใบ โลกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนี้อยู่กับทุกคน สัมมาสติ พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ หนึ่ง อาตาปี ให้มีความเพียร เพียรอะไรเล่า สติมา เพียรมีสติ อาตาปี สติมา สติมันไปไหนล่ะ มันถึงไม่มา มันไม่มีความระลึกได้ไง คิดไม่ออกซอกไม่เห็น ให้มีความเพียร ให้มีสติ สัมปชัญญะ สัมปชาโน ให้พอมีสติทีนี้ สัมปชัญญะจะเกิดขึ้น เหมือนเรานั่งปฏิบัติตอนนี้ รู้เนื้อรู้ตัว รู้สึกตัวเพราะเรามีสติ ก็จะมีสัมปชัญญะ เมื่อมีสัมปชัญญะก็จะมีสัมโพธยะ เราจะรู้พร้อมเฉพาะ จะเคลื่อนไหว จะพูด จะคิด แม้แต่ระบบแห่งจิตที่ละเอียด ที่เขาปรุงแต่งอยู่ภายใน เราจะวิจัยได้ แยกแยะได้ อาตาปี สติมาสัมปชาโน วิเนยโลกิอภิชาโทมนัสสัง เมื่อมีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ มีสัมโพธยะ รู้พร้อมเฉพาะอยู่ <coughs> ให้ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อันนี้คือบทสรุปทีนี้ หมายถึงว่าในขณะที่เราเห็นคือโลกทางตาหนึ่งใบของเราเนี่ย ให้เป็นสักแต่ว่าเห็น ให้ถอนความพอใจและไม่พอใจออกมา แต่เราทั้งหลายสวยเราก็ชอบใช่ไหม ไม่สวยเราก็ชัง มีสองอย่าง มันมีชอบมีชัง แต่พระศาสดาทรงตรัสชัดเจนเลยว่า ให้ถอนความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ แสดงว่าพระพุทธองค์ทราบเลยว่าเราไปพอใจ ใช่ไหม เห็นปุ๊บมันชอบปั๊บเลย โอ้ทราบล่วงหน้าแล้วเนี่ย เมื่อทราบดังนั้นก็ให้ถอนออกมา ยังไม่ตายหรอก ยังถอนได้อยู่ ยังถอนตัวทันอยู่ เหมือนเมื่อกี้ที่เราเริ่มฟังธรรมะ หมาหอนขึ้นมา เสียงหมาหอนใช่ไหม เราเอาใจไปใส่ไว้ในเสียงนั้น มันเลยกลายเป็นความน่ากลัว แค่มีสติมีความเพียร มีสัมปชัญญะ สัมโพธยะรู้พร้อมเฉพาะ ถอนจิตถอนใจออกมาจากเสียงที่น่ากลัวนั้น มันก็ไม่มีผลอะไรแล้ว โลกทางหูนั้นก็ดับไปแล้วสิ่งที่น่ากลัว นี่ฝึกปฏิบัติแบบนี้ ทางจมูกทางลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสก็เช่นเดียวกัน บทสรุป ในโลกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่น่ากลัวที่ร้อนรุ่มอยู่ตอนนี้ ให้เรามีความเพียร มีสติสัมปชัญญะ มีสัมโพธยะ ถอนความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ ให้จิตมาอยู่ตรงกลาง รู้ชังรู้ชอบ แล้วก็มาอยู่ตรงกลาง นี่คือทางสายกลาง ที่ทุกคนทำได้สบายๆ หัดสิ ฝึกสิ ทำใจให้เป็นกลาง แต่เรานะมีสองอย่าง มีชอบกับชังในชีวิต ในดวงจิต ตั้งแต่เกิดขึ้นมาใช่ไหม รังเกียจ สิ่งที่ไม่ดี รังเกียจความชัง วิ่งหาแต่ความชอบ มันเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีการชอบมาก เราก็จะหลงมาก มีรักมาก เมื่อมีสิ่งไม่พอใจ เราก็จะโกรธมาก ชังมาก มันเป็นแอนตี้ซึ่งกันและกัน นะ เป็นตรงกันข้าม ดังนั้นวิธีรักษาจิต เมื่อกี้บอกว่าให้เอาจิตไว้ไว้กับตัวใช่ไหม เมื่อดึงจิตมาแล้ว ปัญหามันก็มีอีก มันจะมีโลกทางตาทางหูที่คอยดึงจิตหลอกล่อจุดนี้ออกไป และโลกนี้ก็ไม่เที่ยงด้วย น่ากลัวด้วย ร้อนด้วย เป็นดั่งไฟ พระศาสดา ให้ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้ นี่แหละสุดยอดของธรรมะ เมื่อถอนออกมาก็จะเป็นสักแต่ว่าเห็น เพราะตาเราไม่บอด สักแต่ว่าได้ยินเพราะหูไม่หนวก ประสาทหูเขาทำงาน และก็ไม่มีเราได้ยินด้วย เป็นหูได้ยิน โสตวิญญาณจิต เป็นตาเห็นรูป จักขุวิญญาณ วิญญาณทางตา เมื่อไม่มีเราก็ไม่มีทุกข์ ปัญหาตอนนี้คือมันมีเรา เราดีใจเราเสียใจ แค่ถอนคำว่าเรา ถอนตัวเราออก มาเป็นคำว่ารู้แทน รู้สิ่งใด รู้ว่ามันไม่เที่ยง